สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้พามาทำสวนตอนเย็นๆ <laughs> แดดร่มลมตก เอาก่อนอื่นนะคะ โชว์ป้ายก่อน แคปหน้าจอเอาเองก็แล้วกันค่ะนะคะ สินค้าทุกอย่างอยู่ในนี้ บางทีก็ยังไม่ได้เอามาลงในนี้ก็มีนะก็มีตัวอื่นอีกบ้าง แต่ก็เอาตามนี้ก่อนถ้าสงสัยอะไรก็โทรมาถามกันแล้วกันค่ะ โทรเบอร์โทรป้ากิ๊กนะ 0807527300 แอดไลน์มาเบอร์นี้ yupalai2499 แค่นี้ก็เข้าไลน์ได้แล้วนะคะ สงสัยอะไรก็โทรมาถาม นอกเหนือจากนี้ป้ากิ๊กมีอะไรไหมเผื่อสนใจตัวอื่น ว่าป้ากิ๊กก็จะมาเขียนเพิ่มอยู่ แต่ก็ยังไม่ค่อยจะว่างค่ะ วันนี้จะพามาปลูกเคลหน้าร้อน หนาวก็ผ่านไปแล้วล่ะ ไม่หนาวแล้วนะคะ อากาศร้อนมาก ถ้าเราปรุงดินไม่ถูกต้องเนี่ยปลูก แล้วก็ทำให้ดินในถุงของเรานะคะ แห้งแกกเลยค่ะ รดน้ำก็ไม่อยู่นะ ถ้าเนี่ยอันนี้คือหน้าฝนที่ผ่านมา เลยมาถึงช่วงหน้าหนาว ดินจะแห้งอย่างนี้ค่ะ รดน้ำเก็บน้ำไม่อยู่ ผักไม่งาม ต้นเคลก็ไม่งาม ใบก็แห้ง เหี่ยวเฉา ก็จะพามาปรุงดินใหม่นะคะ การปรุงดินให้เก็บน้ำเก็บความชื้นได้ดี เราจะเอามาใส่ให้ครบทุกตัวเลยก็คือ นี่ค่ะ แกลบดำนะ ขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้1คืน แล้วก็ล้างอีก1น้ำก็บีบมากันแล้วกันแค่นี้แหละ อันนี้ปุ๋ยอินทรีย์ หรือว่าใครจะเอาปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ ร่อนให้ละเอียดหน่อยนะ ขี้วัวคือปุ๋ยคอก อย่างอื่นไม่แนะนำจะเค็มไป ขี้วัวแห้งได้อยู่นะคะ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอะไรก็ได้ที่ตัวเองมี แต่ป้ากิ๊กใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตลอดช่วงนี้ แล้วก็ดิน ทางที่ดีนะดินก็คือดินจริงๆ แต่อันนี้เป็นดินเก่า มีแกลบมีอะไรผสมอยู่ ก็จะร่วน แล้วก็เวลาเราผสมเข้าไป รดน้ำเราก็สังเกตว่าเขาเก็บน้ำอยู่ไหม ถ้าเขาเก็บน้ำอยู่กลางวันยังมีความชื้นอยู่ก็โอเค แต่ถ้าเก็บน้ำไม่อยู่เราก็เติมแกลบดำเข้าไป เติมตัวนี้เข้าไปขุยมะพร้าวกับแกลบดำนะคะ หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์บ้างก็ได้ ตัวนี้ก็เก็บน้ำอยู่ เพราะว่าเก็บความชื้นเหมือนดินเลยค่ะ เราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ แล้วก็จะมาปลูกให้ดูว่าเราจะเอาอะไรใส่กลางถุง เพื่อเสริมเป็นธาตุอาหารให้กับต้นเคลของเรา ว่าจะยกเคลที่เพาะไว้มาให้ดูแตกแล้วค่ะ2คืน ทำคลิป2วันที่ผ่านมา แต่ป้ากิ๊กยังไม่เปิด เพราะว่าแตกขาวๆแต่ยังไม่โผล่พ้น คือให้คอเขายืดขึ้นมาสักหน่อยนึงก็คือพรุ่งนี้เช้าก็พอดีค่ะ3คืนพอดีเลย ก็จะเปิดละ เคลที่เพาะใหม่ อ๋อแม่นกตัวนี้มาอีกละ
ก็หัวเสานะ มันรู้ไหมเราถ่ายคลิปมัน
ถ่ายคลิปแล้วก็มาส่งเสียงร้องอยู่นี่แหละ
จะมาหาเรา
<laughs>
ใช่ไหม
เขาชอบบินวนเวียนเล่นอยู่แถวนี้แหละ
กลางวันมาไหม
บางทีก็ลงมาแต่ไม่ให้เราจับหรอก มากระโดดหยองแหยงหยองแหยงร้องเพลงแล้วก็สักพักก็ไปละไปแล้วเดี๋ยวก็มาอีกละ โอเคนะดินร่วนละ ทีนี้เราก็เอาไปกรอกใส่ถุงแล้วไปสังเกตนะคะ วิธีปลูกก็คือป้ากิ๊กจะเอาตัวนี้เก็บความชื้นให้กับเคลของเรา อันนี้คือฮิวมัสนะคะ ป้ากิ๊กกระถุงไว้เลย ได้กลิ่นดินเอาละ แทนคุณลุงละ อันนี้ก็คือเอาดินใส่สักครึ่งหนึ่งนะคะ เติมฮิวมัส สงสัยจะเป็นหวัดหรือเปล่าได้กลิ่นดินแล้วคันคอละ อากาศเปลี่ยนค่ะป้ากิ๊กก็ไม่ค่อยสบายช่วงนี้ แล้วใส่แล้วก็ เราก็เจาะให้เป็นหลุมเนาะเอาตรงนี้ใส่ตรงกลาง เพื่อเก็บความชื้นตัวนี้จะเก็บความชื้นได้ดีมากนะคะเวลารดน้ำลงไปนะเขาจะเก็บความชื้นโอ้อยู่ข้างล่างได้ดีที่สุดเลยทำให้ต้นกล้าของเรานี่สดชื่น เอาไดโนเคลดีกว่ามันต้นโต โตแล้วก็เห็นชัดเนาะ กระจุกเลย เยอะมากเลยค่ะ ต้นใหญ่นี่แหละลงไปก่อน เคลส่วนมากใบล่างนะจะเหลืองเราก็คอยเด็ดออกนะคะเพราะว่าเขาจะสร้างยอดใหม่ไปเรื่อย ไม่ต้องกังวลว่าใบล่างนะไม่ต้องเด็ดไม่ต้องอะไรเวลา ป้ากิ๊กส่งไปให้ถ้าเขาเหลืองก็เด็ดออกไปเลยค่ะเด็ดเด็ดเด็ดออกไปเหลือแต่ยอดก็ได้นะคะเดี๋ยวเขาก็สร้างยอดขึ้นมาแล้วก็ เป็นใบ อย่างนี้ออกมาใหม่เรื่อยๆแต่เราต้องบำรุงดีๆนะ เวลาเลี้ยงเขาเน่ะต้องคอยดูแลบำรุงแล้วก็หนอนสำคัญที่สุดเลยตัวหนอนไอ้เจ้าหนอนเนี่ยชอบมากเลยเคลเนี่ย ทีก็เจาะตรงกลางยอดเขา บางทีก็เนี่ยม้วนอยู่ตามขอบใบเพราะฉะนั้นต้องพ่นน้ำส้มควันไม้เป็นประจำนะคะน้ำส้มควันไม้ป้ากิ๊กบอกก่อนว่าเขาไม่ได้เป็นยา ฆ่าแมลงนะคะเป็นสารไล่แมลงเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอามาพ่นเป็นระยะระยะ3 วันครั้ง4 วันครั้งคือป้องกันเนาะไล่เขาเวลาพ่นน้ำส้มควันไม้อย่าลืมนะใส่น้ำยาล้างจานหรือว่าน้ำยาจับใบที่เรามีใส่ลงไปสักหยด2 หยด เพื่อจะได้เกาะ ถ้าเราพ่นแล้วเราไม่ใส่นะเขาก็จับไม่ดีค่ะ พอมาตัวหนอนมาเนาะ มาไข่ใส่เขาได้กลิ่นไอ้ตัวนี้เขาก็หนีแล้วเขาไม่อยู่ละกลิ่นน้ำส้มควันไม้กับสารสะเดาสลับกันแต่ถ้าไม่พ่นอะไรเลยนะคะแน่นอนเลยหนอนลงแน่แล้วที่สำคัญที่สุดเจาะตรงกลางด้วยนะตรงยอดนะคะป้ากิ๊กบอกทุกคนไปนะที่ถามมาถ้าต้นโตๆนะถ้าหนอนไปเจาะตรงยอดสังเกตได้เขาจะเป็นรูนะคะรูกลมๆลงไปเลยเจาะให้เอาไม้จิ้มฟันค่ะแหย่ลงไปเลย เสียบลงไปเลยคือไปฆ่าตัวหนอนนั่นแหละไปทิ่มตัวเขาให้ตายเพื่อจะได้ไม่กัดชอนชัยลงไปข้างล่างให้ต้นเขาเน่า เป็นการตัดตอนไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเวลารดน้ำ ใครมีตัวนี้ป้ากิ๊กแนะนำเลยนะสุดยอดเลยนะใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ1ฝาต่อ1ลิตรแต่อันนี้ลิตรครึ่งเราก็ใส่สักประมาณฝาครึ่ง ทำให้ตั้งตัวได้เร็วค่ะ ไม่เหี่ยวไม่เฉา ใส่ฝาครึ่ง ตัวนี้แต่ส่วนมาก FC ของป้ากิ๊กนะ น่าจะ 80-90% นะคะ ใช้ตัวนี้ทั้งนั้นเลย ทีนี้ก็รดไปเลย พอฮิวมัสได้น้ำนะคะตรงกลางถุงเนี่ยเขาจะเก็บจับความชื้น ไว้ให้ต้นกล้าของเรา ไม่เหี่ยวไม่เฉาแล้วก็สดชื่นช่วยกันหลายตัว แค่นี้เราก็ปลูกผักได้งามแล้วผักก็โตวันโตคืนนะคะ ไม่ใช่ปลูกแล้วก็ ทำไมเหลืองทำไมเหี่ยวทำไมไม่โตทำไมไม่สวย ปัจจัยก็มีหลายอย่างนะคะบางทีถามมาป้ากิ๊กก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน รากเขาแข็งแรงมากเลยค่ะเพราะว่าเราปลูกไว้ในกระถางเราไม่ได้เอาใส่ไอ้ถาดหลุมเนาะ ใส่กระบะ เนี่ยเขาก็ชอนชัยไปได้ไกลถ้าอยู่ในถาดหลุมรากก็จะขด แต่อันนี้รากไม่ขดค่ะ รากยาวแล้วก็แข็งแรงก้านตรงเนี้ยแข็งมาก ตายยากค่ะป้ากิ๊กปลูกไม่ตายเลย ดีมากเลย ก็เลยแนะนำที่พาทำคลิปไปว่าปลูกหวานในกระบะ จะดีกว่าเนาะ ดีกว่าเลี้ยงในถาดหลุมเลี้ยงในถาดหลุมต้องมีเวลานะว่าประมาณเดือนหนึ่ง ก็น่าจะย้ายปลูกได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ไม่จำกัดค่ะ แล้วแต่เราจะพอใจเอามาปลูกแยกออกมาเนาะ เขาจะมีลักษณะงอๆอย่างนี้นะคะเคลเนี่ยเวลาเขาเลื้อยเพราะว่าเขาต้นเขาสูงเขาใหญ่เวลาปลูกเราไม่ต้องไปห่วงว่าไปตั้งตรงขึ้นมาดัดเขาขึ้นมาจนตรงไม่ต้องนะคะเอานอนในลักษณะนี้แหละตั้งอย่างเงี้ยตั้งแต่ยอดเขาลำต้นเขาแค่นี้ก็พออันนี้ก็อยู่ในลักษณะนี้ได้นะคะ จะใช้ถุงใหญ่กระถางใหญ่ก็ได้แล้วแต่สะดวกก็วางลงไปอย่างนี้แหละ ส่วนต้นเขาก็ให้เขาตั้งตรงไว้อย่างนี้
บอกฝังให้มันลึกหน่อย
ใส่ลงไปถ้าถุงใหญ่ๆก็ใส่ลงไปลึกหน่อยได้นี่ถุงใบเล็กหน่อยเนาะ ถุงใบเล็กถ้าเป็นกระถางเป็นอะไรก็พยายามเอาขยับลำต้นเข้ามาอยู่ตรงกลางก็ได้นะคะอันนี้เวลาจะไปปลูกเราเปลี่ยนได้เนาะ เราเทออกจากถุงรอให้รากเขาเดินทะลุถุงอย่างเงี้ยเห็นเส้นออกมาเป็นรากฝอยออกมาเป็นฝอยๆเต็มไปหมดเราก็ไปเปลี่ยนเป็นกระถางเวลาเปลี่ยนเราก็ขยับเอาตรงเนี้ยไปไว้กลางกระถางแต่ไม่ใช่ถอนออกจากดินนะหมายความว่ายกก้อนเขาเนี่ยเอาไปไว้ตรงกลางกระถาง ไม่มีกระถางให้ดูเนาะ
โอ้ยเข้าใจแล้วล่ะ
เอาไปวางไว้ ต้นตรงนี้จะอยู่กลางกระถางใช่ไหมไอ้ตรงนี้มาอยู่ริมกระถางตรงนี้กระถางตรงนี้ก็จะว่าง
ก็ดินใส่
พอกระถางตรงนี้ว่างเราก็โกยดินใส่เข้าไปเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็อยู่ตรงกลางกระถางก็สวยเหมือนเดิมนะคะ เทคนิคการปลูกเนาะไม่ต้องไปซีเรียส เราจัดได้ทำได้นะคะ โอเคนะ ดินที่จะปลูกเคลอย่าลืม ใครไม่มีไปแกลบดำก็ไปหาซื้อมาไม่มีขุยมะพร้าวไปหาซื้อมาเพราะช่วงนี้อากาศแห้งเนี่ยพอรดน้ำเข้าไปเขาชุ่มฉ่ำเขาจะมีน้ำหนักค่ะมีน้ำหนักจะไม่เบาอย่าเอาแกลบดิบมาปลูกนะคะถ้าเอาแกลบดิบมาปลูกช่วงนี้นะป้ากิ๊กหมายถึงช่วงที่อากาศแห้งๆเนี่ย ถ้าเราใส่แกลบดิบมากจนเกินไปนะ เขาจะระบายน้ำได้ดีค่ะเขาไม่อุ้มน้ำพอระบายน้ำได้ดีนะ ต้นผักของเราเนี่ย มันจะเหี่ยวเฉา เราไม่ได้มีเวลามายืนรดน้ำทั้งวันเนาะเหมือนร้านที่เขาปลูกผักขายปลูกต้นไม้ขายเขาจะพ่นน้ำเช้ากลางวันบ่ายเย็นอะไรเงี้ยวันหลายรอบแต่เราไม่มีเวลาขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา วัสดุของเราเนี่ยให้มาเก็บความชื้นให้ได้ เพื่อจะรักษาความชื้นไว้เนาะโอเคเนาะ เข้าใจนะคะ เมื่อกี้ก็จะค่อยๆแยกปลูกไปเพราะว่า FC สั่งมาเยอะเนี่ยนะ แต่ไม่มีสินค้าให้เพราะตัวเองก็มัวจะไปแพ็คของแพ็คอะไรไม่ค่อยจะว่างค่ะ อยากจะแยกจังเลยนะไม่อยากหลับอยากนอนละ ลูกเขาก็เอ็ดให้แม่พักผ่อนแต่ละคนบอกว่าเอา แม่ต้องขึ้นนอนเร็วต้องพักผ่อนทำงานเยอะไม่ไหวแล้วนะ ผู้สูงอายุเนาะเราก็ต้องรักษาสุขภาพเราด้วยป้ากิ๊กก็พักหลังในออดๆแอดๆก็เลยต้องพักแล้วเหมือนกันทำให้น้อยลงโอเคนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ